เปิดฝาขวดให้หม่าม้าหน่อย เปิดฝาขวดนะ โอเค เปิดเสร็จแล้วเอาวางไว้ลูก วางไว้ไม่อมไม่อม เปิดอันนี้ใหม่ เปิดให้หม่าม้าหน่อย เปิดนี่ให้หม่าม้าหน่อยครับ อ่ะลูกจะปิดเหรอ อ่ะปิด ปิดดีๆลูก เอาปิดฝาเลย ปิดฝายังไงครับ อ่ะปิดแล้ววางไว้ ปิดไว้ วางไว้ วางไว้ อ่ะปิดแล้ววางไว้ลูก มาม่าอยากเห็นลูกเปิดฝาขวดนี้บ้าง โอ้ยนี่มาม่าเปิดเป็น วินเนอร์เปิดได้ไหมเนี่ย เร็ว อันนี้ปิดแล้ว โอ้ยเก่ง เก่งมากเลยครับ ปิดลูกปิด หมุนไปทางนู้น หมุนไปทางนู้น ปิดฝา ปิดฝาด้วยสิ หมุน หมุนไป เออ หมุน หมุนลูก หมุน จ๊ะเอ๋ ปิดฝาลูก ปิดฝา อ่ะ ขวดนี้ ขวดนี้ ขวดนี้ก่อน อันนี้ลูกเปิดแล้ว นี่ นี่ จ๊ะเอ๋ มาม่าเปิดได้ วินเนอร์เปิดหรือยัง เอาอันนี้ก่อน เปิดฝาใหญ่ นี่ นี่ วินเนอร์เปิดไม่เป็นแน่เลย เปิดเป็นไหมครับ เปิดนี่ให้มาม่าดูหน่อยแล้ว เอานี่ อันนี้ นี่ นี่ นี่มาม่าดูสิ นี่ เอาหนังยางออกให้หน่อย วินเนอร์ หนังยางออกให้มาม่าหน่อย มาม่าจะเก็บหนังยางใส่นะ วินเนอร์นี่ อุ้ย ขอโทษ ขอโทษครับ นี่ นี่ อุ้ย วินเนอร์นี่ วินเนอร์นี่ มีหนังยางด้วย แล้วแกะเอาหนังยางเร็ว แกะเอาหนังยางเร็ว ทำได้ไหม โอเค ภารกิจสำเร็จ 3 กระป๋อง